สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WASAN พาเพลินนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วครับในรายการหมากฮอสออนไลน์นะครับวันนี้ก็มาตามสัญญาครับที่ว่าจะเอาผู้เล่นที่มีสถิติดีเก็บดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ ที่ผมเคยเห็นมานะครับเอามาให้ชม อัตราการชนะของเขาอยู่ที่เกือบเกือบ สองพัน ครั้งนะครับ เสมอ ห้าร้อย กว่าครั้ง แล้วก็แพ้ประมาณ แปดสิบ กว่าครั้งนะครับ ถือว่าสุดยอดมากครับท่านนี้ มาชมกันเลยครับ เป็นท่านเซียนไทยนะครับ หมากสีทองเจอกับท่านเซียนหกสี่นะครับ หมากหงาย ที่เขาแพ้ เฮ้ย ที่เขาเสมอนะครับ ผมสังเกตดูน่าจะเป็นเพราะว่าเขาออมมือครับ ตั้งใจแบบให้สูสีอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยทำให้เสมอก็มีนะครับ น่าจะลองเสี่ยง โอ้โห โมไปนานครับ ตอนนี้มาถึงครึ่งทางแล้วครับ เหลือคนละสี่ตัวเท่ากัน ถือว่าเกมสูสีครับ เขากินยี่สิบ อ่า เขากินหมายเลขเก้า ปึ๊บ เอาไงครับ ตันไม่ตันครับ หืม เข้าหมายเลขสองสามารถเลือกกินได้นะครับ แต่ก็กินไปคนละตัว แหม เกมนี้มีโอกาสเสมอกันสูงครับ จับกินไหม โอ้ เมื่อกี้ ถ้าจับกินหมายเลขสองจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ จะชนะได้หรือเปล่า อือฮึ กดยอมแพ้นะครับ แหม ก็เป็นท่านเซียนหกสี่นะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะไปในเกมแรก เรามาชมเกมที่สองคู่นี้กันต่อขึ้นสิบห้าไหม อ๋อ ไม่ขึ้นครับ เลือกที่จะเปิดฐานนะครับ ตั้งฐานให้มั่นคงก่อน ค่อยเริ่มเกมบุก ท่านนี้ผมก็ซุ่มดูเขามานานพอสมควรนะครับ หลายเกม ถือว่าใช้ได้มาจังหวะนี้แย่สองขึ้นสิบห้า เอาไงต่อครับกดยอมไปแล้วนะครับเป็นท่านเซียนหกสี่เอาชนะไปสองเกมรวดนะครับ มาชมคู่ต่อไปกันเลยนะครับ เป็นท่านเซียนชัยท่านเซียนไซนะครับเฮ้ย ต่อสางไม่ชัดนะ ท่านเซียนชัย ไซนะครับ เจอกับท่านเซียนหกสี่หมักง่าย สถิติแบบนี้ไม่ได้ซื้อมาแน่นอนนะครับพิสูจน์โดยฝีมือแน่มีผู้เข้าชมของผมแล้ว สามคนนะครับรวมผมด้วย ขึ้นสิบแปดไหมหรือขึ้นสิบห้า ขึ้นสิบแปดมา แลกไปหนึ่ง ฟอร์มไม่เวอร์วาไม่ต่อกินเยอะนะครับแต่ ทุกก้าวย่างของเขาเฉียบคมเหลือเกิน หืม เสี่ยงไปหรือเปล่าครับขึ้นมาแบบนี้ขึ้นหมายเลขสิบไหม แล้วจะมีโอกาสเข้าฮอตได้ไวด้วยนะครับ หลบไปสิบเอ็ด โอ้เขาน่าจะคำนวณไว้พอดี เลือกที่จะเข้าฮอตดีกว่า ขึ้นไปแบบนี้คนละตัวเลย แต่ดูเหมือนว่าท่านเซียนชัยจะหมดเวลานะครับ แต่ท่านเซียนหกสี่เหลือสี่สิบกว่าวิครับเหมือนเขาไม่ได้คิดอะไรมากนะครับเดินไปเรื่อยๆ หมดเวลาครับ ดูเหมือนจะชนะครับ แต่ก็หมดเวลานะครับ เป็น ท่านเซียนหกสี่ชนะไปนะครับ ดูการเล่นไม่หวือหวานะครับ ดูแบบ เสียวๆนะครับ แต่เขาก็สามารถเอาชนะได้แปลกเหมือนกันนะครับ ผมเลยต้องเอามาให้ชมนะครับ เหมือนว่าเขาต้องการความท้าทายว่างั้น หาคู่ต่อสู้แบบ เจ๋งๆไม่มีว่างั้น จริงๆยอดฝีมือกับเซียนหมากฮอสนะครับ ยัง มีอยู่อีกเยอะแยะมากมายนะครับ แต่เขาไม่ค่อยเล่นกัน บางคนเขาก็เล่นแค่โหมดเล่นเก็บคะแนน เราจึง ไม่ค่อยเห็นเขานะครับ นอกจากคนอยู่คะแนนสูงๆนะครับ ถึงจะมีโอกาสเจอกัน แล้วก็เห็นฝีมือของกันนะครับ โอ้ ขึ้นมาแบบนี้โดนฟรีแน่นอนหนึ่งตัว หลบไหม ตันก็ไม่รอด โอ้โห ไม่ขึ้นสิบสี่ครับ นี่ครับ คือแบบ ให้โอกาส จนผมงงเลย ผมดูทีแรก เปิดช่องให้คู่แข่งเดินได้อีกตัว เนี่ย ไปช้าๆครับ ยังไม่รีบเชือด จังหวะนี้เดินขึ้นครับ ไม่งั้นโดนสาม ให้เดินสอง มีโอกาสต่อสอง ไม่ต่อครับ ก็แปลกดี โอ้โห กินสามปิดท้าย สู้ต่อไหม เข้าสามสอง ปล่อยให้กินไหมครับ ไม่ปล่อย จับกินเลย เหมือนยอมละนะครับ จบเกมนะครับ ก็เป็นท่านเซียนหกสี่นะครับ เป็นฝ่ายเอาชนะไป สองเกมรวดนะครับ มาชมคู่ต่อไปกันเลย เป็นท่านเซียนชุนนะครับ หมากหงาย เจอกับท่านเซียนหกสี่ หมากง่วมสีส้ม ชื่อเป็นนามสมมตินะครับ ใกล้เคียงกับชื่อจริงเล็กน้อยนะครับ ประมาณ หนึ่งพยางค์อะไรประมาณนี้นะครับ ดึงมาแล้วเข้าไปกิน เดินได้แค่สิบเอ็ดนะครับ เดินแปด เสียเปรียบแน่นอน
Hmm.
โอ้เมื่อกี้เดินหมายเลขเก้าให้กินได้นะครับ แล้วก็ต่อสอง แต่ก็น่าจะไม่คุ้มหรือเปล่า เพราะอีกฝั่งจะเข้าฮอตก่อน หืม ทำอะไรครับ แลกไหม เข้าสามสิบคนละตัว โอ้ ไม่ใช่คนละตัว จะโดนค่าฮอตเอา เข้าสามสิบไม่ได้นะครับ จะโดนสองเมื่อกี้ ให้กินไปหนึ่ง ให้กินสอง โอ้โห ต่อสาม จบครับแบบนี้ มาเข้าฮอตไม่ทัน จบเกมนะครับ เกมแรกเป็นท่านเซียนหกสี่นะครับ ที่เอาชนะไปได้นะครับ เรามาชมเกมที่สองคู่นี้กันต่อ แล้วก็เป็นเกมสุดท้ายของคลิปวิดีโอนี้กันนะครับ ฝีมือเด็ดมาก ต้องเอามาให้ชมเรื่อยๆครับ ท่านนี้ ถ้าชมเขาเล่นบ่อยๆได้แนวทางดีๆแน่นอนนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาคือใคร ผมก็ดูไปหลายๆคนนะครับ ดูสถิตินะครับ ใครฟอร์มการเล่นดีก็จะหยิบยกมาให้ชมนะครับ จังหวะนี้ต้องเข้ายี่สิบแล้วครับ คนละตัวสองตัว หืม ทำไมปล่อยให้กินไปอย่างนั้นครับ อ๋อ แล้วก็จะมาแย่สองตรงนี้ โอ้โห ยอมให้แย่ด้วยนะครับ จริงๆแกเดินหลบไปสิบแปดได้นะครับ แต่ดูจากการเล่นของเขามาหลายๆเกมนะครับ เหมือน แบบอยากให้ได้ลุ้นอะไรประมาณเนี้ย ดูว่าเขาจะเอาชนะได้หรือเปล่าครับ ให้โอกาสมากเกินไปหรือเปล่า หืม พลาดครับ โอ้โห หลงเดินมาครับ ไม่เห็นว่าฮอตไปจับล้อเชือดอยู่แล้วนะครับ ก็เป็นท่านเซียนหกสี่นะครับ เอาชนะไปได้ทุกเกมเลยนะครับ สุดยอดจริงๆนะครับท่านนี้ ต้องมาให้ชมอีกแน่นอนนะครับ ใครชอบก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด ซับสไครบ์ ผมกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ